พอพ่อจบจากอัสสัมชัญศรีราชา
ครับ
ตอนนั้นอายุสิบแปดก็เข้าสนามมวยเวทีราชดำเนินเลย
อืม
เข้าไปก็เข้าไปแบบคนดูมวย
แล้วเอาตังค์ที่ไหนมาเล่นน่ะ
พูดเลยพูดตรงๆเลย ขโมยทองพ่อขโมยทองพ่อไปขาย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Yindeeman Talk ครับ วันนี้มีเรื่องราวพิเศษสุดๆ ซึ่งคุณพ่อไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนเลย ก่อนจะไปรับชมเรื่องราวเรื่องนี้ครับ อยากให้ทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Yindeeman Talk ด้วยนะครับ อี พี ที่ผ่านมาพ่อ
อืม
มีคนเขาติดใจกับคำพูดคำพูดหนึ่งที่พ่อพูด เกี่ยวกับเรื่องราวของที่พ่อลงทุนจัดฉัตรชัย สาสกุล และรู้ว่าขาดทุนแน่ๆ
อืม อืม
แต่ในใจคิดว่าเหตุผลเดียวที่จะทำให้จัดได้ก็คือ คิดซะว่าเสียบาคาร่าไปล้านสอง
อืมอืมอืม
นี่แหละคือจุดเริ่มต้นว่าทำไมเราถึงต้องมาเล่า อี พี นี้
อืม
นะครับ ผมต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนว่าชีวิตพ่อผมเนี่ยทั้งชีวิตจนถึงวันนี้อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี อยู่กับคำว่าการพนันเนี่ยมาทั้งชีวิต ไม่มีอะไรที่ไม่เคยเล่น
อืม
นะครับ เล่นมาหมดแล้ว แต่วันนี้เราอยากจะให้คุณพ่อซึ่งมีประสบการณ์ทั้งชีวิตเนี่ย มาสอนเป็นอุทาหรณ์ให้กับลูกกับหลานในปัจจุบันนี้ สรุปแล้วคำว่าการพนันสำหรับพ่อมันดีหรือว่ามันไม่ดี
อันนี้ก็จะเล่าประสบการณ์ของพ่อเกี่ยวกับเรื่องการพนัน
ครับ ครับ
นะให้แฟนมวยหรือทุกคนที่ดูดูคลิปนะนะได้ได้ไปศึกษา
อืม อืม
ว่าสิ่งที่พ่อพูดเนี่ยควรจะเอาเอาแบบอย่างไหม
เรื่องการพนันนี่นะ ผมก็เคยผ่านมานะ ผมรู้เลยว่าสอนให้ตายเถอะ ถ้าเกิดไม่เจอด้วยตัวเองเนี่ย มันจะไม่รู้
ใช่
ครับ
มีความสุขความทุกข์นี่ปนกันไปทุกวัน
อ่า <laughs> มั่วซั่วไปหมด
วันไหนวันไหนที่ได้ก็มีความสุข
เออ
พรุ่งนี้ขึ้นไปเล่นเสียก็มีความทุกข์
เออ
มันจะสุขทุกข์ ไปทั้งชาติอะ
ทั้งชาติ
ทั้งชาติทุกวัน
จุดเริ่มต้นของการเล่นการพนันของพ่อเริ่มได้ยังไงครับ
มันก็เริ่มตั้งแต่เด็กๆแหละนะตอนนั้นพ่อก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาเป็นโรงเรียนประจำ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีเวลาเจอพรรคพวกเพื่อนฝูงกันยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะก็มีการชักชวนกันเล่นถั่วไหม
อืม
เออเล่นไพ่ไหม
อืม
ซึ่งทุกคนก็ถามจริงๆอ่ะ ก็เอาแล้วนั้นอ่ะเอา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 แต่ถามว่าเล่นกันได้เสียมากมายไหมไม่ได้เสียกันมากมายหรอก
อืม คือหากิจกรรมทำร่วมกัน
หาคือเป็นเด็กลักษณะกึ่งกึ่งเกเรอ่ะ
อ่าอ่า
กึ่งเกเรนะแต่ไม่ใช่อันธพาล
อืม อ่าอ่า
กึ่งเกเรอยากจะทำอะไรผิดๆเป็นนิสัยของเด็กวัยรุ่นอ่ะ
ขอให้ได้มีความตื่นเต้น อ่า
เออนะก็พ่อเป็นคนที่ชอบมวย
อืม
ก็มีการเล่นมวยเล่นโดยการใช้ ฟังเสียงภาค
อืม ยุคนั้นไม่มีทีวีถ่ายทอดสด
ภาค ไม่มีทีวีสมัยก่อนไม่มีเลยไม่มีอะไรหรอกเล่นกันเองแหละเลยพนันกับเพื่อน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 เนี่ย
มีราคาต่อรองไหมพ่อ
อะ
หรือไม่มี หรือว่าเล่นแค่แดงน้ำเงินแค่นั้นเอง
ก็ ต่างคนต่างตั้ง
อ๋อ ตั้งเอง
พอใจเล่นก็เล่นนะ
อ่า
เล่นก็เล่นนะเอาห้าสี่ต่อเอาผมสามสองลองอะไรก็ว่ากันไปนะก็เล่นกันเล่นเล่นอย่างนี้แหละก็เป็นฝังใจอะว่าโอ้โห
อ่า อ่า
เล่นมวยถ่ายแม่น
อืม
และได้เงินง่ายก็เลยติดใจกันตั้งแต่นั้นมาพอพ่อจบจากอาสามศรีราชา
ครับ
ตอนนั้นอายุสิบแปดก็เข้าสนามมวยเวทีราชดำเนินเลย
อืม
เข้าไปก็เข้าไปแบบคนดูมวย
แฟนมวย
แฟนมวยแล้วก็เล่นมวยนิดหน่อย
ครับ อืม
ซึ่งก็ขึ้นไปอยู่ชั้นชั้นสามใหม่ๆก็เล่นคู่ละสี่สิบหกสิบแปดสิบนี่แหละ
อืม อืม
อย่างมากก็ร้อยหนึ่งคู่ไหนชอบชอบอย่างมากก็สองร้อยบาท
นี่คือเต็มที่แล้วตอนแต่ก็เยอะมากนะพ่อสมัยนั้น
เต็มที่เลยแต่ก็เยอะมากสมัยก่อนสมัยก่อนทองบาทสี่ร้อยน้ำมันลิตรละสองบาทสิบตังค์
แล้วตังค์ที่ไหนมาเล่นน่ะ
เงินพ่อได้สี่ร้อยบาท
เออ
เล่นคู่ละสี่สิบหกสิบก็เยอะไหม
เยอะดิ
นะถ้าเสียพรุ่งนี้ก็ไปยืมเขา
อ่า
แล้วก็ไปเล่นใหม่ถ้าเผื่อเข้าตาจนจริงๆพูดเลยพูดตรงๆเลย ขโมยทองพ่อขโมยทองพ่อไปขาย
บ้านผมเนี่ย
อืม
ต้นตระกูลจริงๆอากงอาม่าเนี่ยทำธุรกิจร้านทองร้านเพชร
ร้านทองร้านเพชร
เมื่อก่อนพ่อก็เป็นเหมือนกับเหมือนกับคนที่ทำงานในร้านนั่นแหละ
อ่าใช่อ่า
นะครับก็ดูแลเกี่ยวกับซื้อขาย
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
วิธีการขโมยทองของพ่อคือขโมยยังไง
ก็หยิบแหละก็ใส่กระเป๋าแล้วก็เดินไปแล้วไปไปขายร้านทองตรงวัดตึก
อ๋อร้านอยู่บางลำพู
ก็ บ้านอยู่เผารัด
พาหัวพาหุรัตน์อ่า
เผารัด ทองบาทละสี่ร้อยขายได้สามร้อยเก้าสิบ
ขาดทุน
ขาดทุนสิบบาทนะขาดทุนย้อนย้อนขาดทุนสิบบาทแต่ก็ขาย
แต่ยอม <laughs> อ่า
เพื่อจะไปจะไปเล่น
ของร้อนของร้อน
อ่าจะไปเล่นนี่นะนี่คือให้เห็นว่า
ของร้อน ครับ
พอเวลาเล่นแล้วเนี่ย คุณได้คุณก็มีความสุข
อืม
แต่พอคุณเสียปั๊บเนี่ยทุกคนก็ต้องหาทางหาทางออก
แล้วกงอาม่าเคยจับได้ไหมพ่อว่าพ่อขโมยทอง
何？
จำไม่เคยได้เลย
お前はもう死んでいる。
อากงนี่เป็นคนที่ละเอียดมากนะมีอะไรขยับหานิดหน่อยเขาเขารู้นะไม่ได้ขโมยบ่อยนะคือ
อืม อ่า
นานๆจะ
เข้าตาจนจริงๆไง
เข้าตาจนจริงๆถึงขโมยพอเล่นไปเล่นมาแล้วก็มีความชำนาญมากขึ้นก็ขยับจาก
อืม
ชั้นสามมาชั้นสอง
ชั้นสามชั้นสองหมายความว่าเริ่มเป็นเซียนมือหนักมากขึ้น
มือหนักมากขึ้น
เล่นแรงมากขึ้น
เล่นแรงขึ้นคู่ละสองพัน สามพัน เป็นหมื่นหนึ่ง
โอ้โหคู่ละหมื่นเมื่อกี่สิบปีที่แล้วพ่อ
ตอนนั้นอ่ะหมื่นหนึ่งก็ถือว่าก็โอเคนะ
อ่า
ก็ถือว่าเยอะแล้วชั้น ชั้นชั้นชั้นสองนะ
อืม
ก็ขยับขึ้นไปเรื่อยไปเรื่อยจาก ขึ้นมาเป็นแสนขึ้นไปถึงคู่เราเป็นล้าน
เคยเล่นมวยคู่มากสุดเท่าไหร่ ขอบคุณมากครับคุณภาวินีครับ ผมว่าแล้วว่าคุณต้องพูดผมได้มั่นใจแล้วคุณต้องพูดต้องเดินก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเพราะคุณเปิดประตูมาเนี่ยคุณมีความตั้งใจแล้วคุณจะต้องทำเสียงอะไรแน่ๆคุณจะทำอะไรคุณทำให้เสร็จเลยคุณจะคุยกับแม่คุณจะอะไรให้เสร็จก่อนขอบคุณมากครับขอบคุณมากผมรอแล้วรอตัดเลยรอคัดเลย
One hour later.
อ่ะพ่อ ตอนนี้เล่นมวยเริ่มเป็นเซียนมวยมือหนักอยู่ชั้นล็อกสองแล้ว
อือ
ประสบการณ์ของพ่อเนี่ยเคยเล่นมวยคู่หนึ่งที่มากที่สุดเนี่ยคู่ละเท่าไหร่
ถ้าจำไม่ผิดนะคู่ที่เล่นเยอะที่สุดก็คือคู่ทวีศักดิ์เล็กกับกันศักดิ์
อืม
ต่อยที่เวทีราชดำเนิน
ครับ
พ่อลองราคาเก้า เก้ากับสิบเนี่ย
อืม
ไปหนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งล้านแปดแสนบาท
คนเดียวเพียวๆไม่ได้แบ่งใครเลย
คนเดียวเลย ไม่ได้แบ่งใครเลยร้อนก่อนก่อนชก แล้วไม่ได้ออกตัวด้วยกลับมาต่อห้าหนึ่งแล้วไม่ออกตัวด้วย
ล้านแปด เพราะว่ายกหนึ่งจำได้ว่าได้นับ
ยกสองยกยก
ยกหนึ่งยกสองว่า
ยกสองยกสองยกสองได้นับได้นับ
ได้นับ โอ้สบายแล้ว
ไม่ต่อห้าหนึ่งไม่ต่อห้าหนึ่งแต่คู่อื่นธรรมดาปกติเนี่ยที่เป็นมวยคนอื่นชกเนี่ย
อ่า แล้ว
คู่ละสามสี่แสนสี่ห้าแสนนี่เรื่องนี่เป็นเรื่องปกติเลยแล้วคน คอยเล่นตามพ่อเยอะเลย
มันจะมีคำครหาคำหนึ่งว่าพ่อเล่นของโกงจริงไหมอันนี้จริงไหมมีคนพูดเยอะมากเลยว่าเพชรยินดีพ่อจะมีต้องมีของต้องมีถึงกล้าเล่นเยอะขนาดนี้
นะ คือ เนี่ยนะ นี่แหละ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 
อ่า
พ่อก็จะดูแล้วถ้าเผื่อพ่อ เชื่อนะและมั่นใจในสายตานะพ่อก็เล่นนะมวยในค่ายเนี่ยที่ชกเนี่ย
อืม อืม
บางครั้งพ่อไม่เล่นเลย
อืม
พ่อกลับไปเล่นมวยคนอื่นมากกว่า
อืม
แล้วก็มั่นใจกว่า
อืม
เพราะมวยในค่ายเนี่ยเวลาชกแล้วเนี่ยพอแพ้เนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยยังยังมีหวัง
อืมอืม
นะยังมีหวัง
คือมันจะเล่นไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
คือ คือไม่ได้ดูตามสายตา
อืมเล่นเพราะความเชื่อ
กึ่งกึ่งกึ่งเข้าข้าง
เข้าข้างอ่า
กึ่งเข้าข้างเพราะฉะนั้นพ่อถึงไม่เล่นมวยในค่ายเยอะ
อืม
ยังเล่นเล่นเป็นพอพิธี
อืมเล่นไว้เชียร์
พอไว้เชียร์ไว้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 ติ๊บไว้อะไรอย่างเนี้ยเท่านั้นเอง
อาชีพอ่าครับ อืม
คู่ละห้าแสนล้านผมพ่อกล้าเล่นนะ
อืม
นะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่ามีเสียงสะท้อนออกมาว่าโอ้พ่อเล่นมวยแล้วเนี่ยมีรู้กับกรรมการบ้างพ่อไม่เคยรู้จักกรรมการเลยสักคน
กล้าพูดได้เต็มปาก
ทั่วทั่วประเทศไทยเลย
พ่อกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำไหมว่าพ่อไม่เคยจ้างกรรมการไม่เคย
ไม่เคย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 
ไม่เคยไม่เคยทำมวยล้มไม่เคย
ยืนยันเลยยืนยันเลยพ่อไม่เคยรู้อะไรกับกรรมการเลย
อืม
อ่ายืนยันเลยทุกเวทีนะ
อืม
เวทีลุมพินีพ่อก็เล่นแบบนี้
เพราะว่าบางคนเขาบอกว่าเอ่อเซียนมวยบางกลุ่มจะเก่งเวทีนี้
อ่าพ่อ
เซียนมวยบางกลุ่มจะเก่งเวทีนี้
พ่อกินทุกเวที
นั่นคือยุคสามสิบปีที่แล้วครับ
อ่าลาบมวยพ่อก็เล่นแบบนี้
ครับ
อ่าไปอ้อมน้อย
วิธีการวิธีการเหมือนกันหมด
วิธีการเล่น
สไตล์การเล่นคล้ายๆกัน
เหมือนกันหมด เหมือนกันหมดก็ดูตามสายตาเชื่อในสายตาของตัวเอง
อืมคือมีความรู้สึกว่าพ่อเขาศึกษามวยเขาจำมวยแม่น
และอย่างหนึ่งพ่อ
อืม
มาดูมวยมาสอนมวยในค่ายเยอะ
อืม
แล้วก็วางแผนในการชกให้กับนักมวยในค่ายเยอะ
อืม ครับ
และบางครั้งเนี่ยเราวางแผนไปมันมีถูกมีผิดเพราะฉะนั้นเหมือนกันเวลามวยคนอื่นมวยในค่ายอื่นหรือใครก็ได้ก็ได้ขึ้นไปชกเนี่ยมันจะเหมือนกับความคิดของเราว่าฝ่ายแดงเนี่ยเวเนี่ย
อืมอืม
ตัดสินซ้ายไม่อยู่ละ
อืม
ฝ่ายน้ำเงินเวเนี่ยแพ้หมัดละ
อืมอืม
คาดการณ์ว่าเดี๋ยวยกต่อไปเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แล้วมันก็เป็นไปตามนั้นอ่ะสมัยเฮียโจ้อยู่อ้อมน้อย
อืม
ผมเคยบอกเฮียโจ้นะว่า มีกรรมการเนี่ย ทุจริต แล้วผมบอกด้วยทุจริตยังไง
อืม
แล้วจากนั้น
นั่นคือเรื่องเก่านะตั้งแต่เฮียโจยังอยู่
เรื่องเก่าเลย เฮียโจ้ยังอยู่เลยแล้วผมบอกบอกเสร็จปั๊บเนี่ยผมไม่เข้าเวทีอ้อมน้อยอีกเลย
ครับ ทั้งที่เรารู้เลยนะว่า
รู้ถ้าเผื่อผมเงียบๆพ่อเงียบๆก็เล่นไปดิ
อ่า เออเงียบๆก็กินเงียบ
ใช่ไหมอ่า อ่าแต่ผมอยากให้การเล่นเนี่ยในการพนันทุกอย่างเนี่ย
อืม อืม
ให้มันสะอาดที่สุด
อืม เอาละครับถึงตอนนี้ครับต้องยอมรับว่าชื่อเสียงในวงการมวยของพ่อเนี่ยชื่อเสียงตอนนี้รู้จักกันไปหมดแล้ว
อ่า
เล่นหนักเล่นแรง
อืม
นะครับกล้าเล่น
กล้าเล่นอืม
นะครับจนขยับก้าวไปเป็นโปรโมเตอร์มวย
อ่า
หลังจากที่เล่นมวยคิดว่าความสามารถของเราในการเล่นมวยเนี่ยพ่อมั่นใจตัวเองขนาดไหนว่าเล่นแล้วอยู่ได้
พ่อจะมีลงลง ลงทุกวันนะ
อืม
วันนี้เสียได้เสียเท่าไหร่พรุ่งนี้ได้เสียเท่าไหร่
อืม ครับ
สรุปว่าทุกเดือนเนี่ย พ่อต้องกำไร
แสดงว่าความมั่นใจเรื่องการเล่นมวยเนี่ยสามารถเลี้ยงดูชีพตัวเองได้
ใช่พ่อไม่เคยเอาเงินเดือนจากที่ร้าน
อืม
และช่วยตัวเองโดยตลอดโดยการไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับเงินในร้านเลย
อืม ครับ
ตอนนั้นเลิกเลิกขโมยแล้วไม่ต้องขโมยแล้ว
ครับ
เริ่มขโมยแล้วนะตั้งแต่อายุยี่สิบห้า
เออ บาทหนึ่งก็ไม่ได้เอาจากอากง
บาทนึงก็ไม่เคยแล้วก็ทำงานปกตินะแต่ไม่เคยไม่เคยได้ไม่เคยเอาเงินเดือนเลย
อืม กลางวันก็อยู่ร้านปกติกลางคืนก็ไปดูมวย
กลางวันก็อยู่ร้านกลางคืนก็คือก็ไปดูมวย
ครับ
นะนี่คือชีวิตนะ
แสดงว่าตอนนั้นก็คือความมั่นใจแล้วว่าคือมั่นใจอยู่ได้เพราะอาชีพการเล่นมวยอย่างเดียว
อยู่ได้อยู่ได้อ่าอาชีพการการเล่นมวยการเล่นมวยอย่างเดียว
ใช้คำว่าอาชีพการเล่นมวยนะ
อ่า ไม่ใช่ซื้อขายนะ
อ่า
ถ้าซื้อขายเราอยู่ได้แน่ใช่ไหมแต่พ่อวัดดวงนะ
อ่า คำว่าซื้อขายหมายความว่าเขาซื้อขายราคากัน
อ่าใช่
เอาราคาถูกไปขายราคาแพงอย่างเงี้ย
เล่นเสมอแดงมาลองออกตัวห้าสีอย่างนี้ก็เรียกซื้อขาย
อ่า อ่า ครับตอนนี้ความมั่นใจมันเลยทำให้ต่อยอดแล้วพ่อวิธีการเอาเงินไปต่อยอดของพ่อคือทำยังไง
ก็หาเล่นอย่างอื่นไงเข้าวงการม้า
โอ้ตอนม้ากำลังฮิตเลยเนี่ย
โอ้สมัยก่อนม้านี่ฮิตมากๆถ้าหากจัดมวยแล้วไปชนกับวันที่มีแข่งม้ามวยเจ๊ง
คนเลือกไปดูม้า
คนไปเลือกไปดูม้าเป็นการชักจูงอ่ะเฮ้ยเข้าไปรับม้าสิ
อืม อืม
นะจากพรรคพวกนะ
เป็นเจ้าเหรอ
เป็นเจ้า
อ๋อ
เข้าไปรับรับม้าคือเขาแทงมาแล้วก็รับเหมือนรับหวยอ่ะมันผิดกฎหมายนะ
อืม อืม อ๋อเป็นโต๊ะเถื่อนใช่ไหมพ่อ
เป็นโต๊ะเถื่อนมันผิดกฎหมายเราก็กลัวเราเป็นโปรโมเตอร์ไงถ้าเผื่อถูกจับเนี่ยเวทีลุมนี้เขาจะปลดเรานะ
เพราะว่า
สมัยก่อนเนี่ยจะมีจะมีระเบียบออกมานะ
เพราะว่าโปรโมเตอร์ต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นยากมากนะ
เป็นยากมากเป็นยากมากเป็นอะไรที่โอ้โห
เขาก็ต้องคัดกรองคนจริงๆอ่ะ
ที่ไม่มีประวัติ
อืม
ในเรื่องด่างพร้อยก็ไปแอบแอบรับ
แต่ต้องไม่ใช้ชื่อตัวเอง
ไม่ ไปแอบยืนอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เข้ามากระซิบอ้าวเบอร์ห้า
อ่า
วินห้าแสนเพชรห้าแสนอย่างเงี้ย
อ่า
จะไปเดินเที่ยวถามเขาเฮ้ยมีตัวไหนตัวไหนไม่กล้าเพราะกลัวถูกจับ
อ๋อก็คือใครอยากเล่นก็มาหาเรา
อ่าเพราะ
อ่า
แล้วเขารู้ได้ไงอะว่าพ่อรับ
ฉะนั้น อะไรนะ
ก็ต้องรู้กันภายในกลุ่มรู้กันภายในกลุ่มว่าว่าใครเป็นเจ้ามือบ้าง
รู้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 พวก พวกพวกพวกคนนี้เขาจะรู้แต่สุดท้ายเนี่ยพ่อพูดเลยว่าพ่อเข้าไปรับมาเนี่ยหมูเลย
อืม เหรอเพราะอะไรอ่ะ
พ่อเราคัดเลือกไม่ได้มันก็ว่าใครให้ตัวไหนมาเราก็ต้องรับปฏิเสธไม่ได้
เขาอาจจะมีของมีอะไรมาเราก็ไม่รู้
ตัวที่สู้เข้ามาเข้ามาแทงกับเราเนี่ยสู้ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาเรียกไฟฟ้าเขาเรียกไฟฟ้ามาแล้วไฟฟ้ามาแล้ว
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า
นะแต่ตัวที่โอกาสที่จะแพ้มีเยอะเนี่ย
อืม
มันมันกระจายคนอื่นหมด
อ๋อ
มันไม่ถึงตัวเรา
อ่า อ่าอ่าอ่า
บางทีเราเป็นคล้ายๆเป็นหยี่ปัวซาปัวเลยนะ
อืมอืม
คนรับมาแล้วก็มาถ่ายให้เรา
อืม
แต่ตัวที่เขารับมาตัวนี้เขาคิดว่า ไม่น่ากลัวเขาก็เก็บไว้
อ่า
ไอ้ตัวนี้น่ากลัวเขาก็มาให้เรา
เอาของไม่ดีมาให้เราอ่ะ
เอาเอาไฟฟ้าเขาเรียกไฟฟ้า
อ่าเอาของไม่ดีมาให้เรารับของที่กินแน่ๆไว้กับตัว
อ่า อ่า อ่า
อ่า
เสียเสียเสียม้าไปเยอะมาก
คิดว่าตอนนั้นเสียไปเท่าไหร่พ่อ
เพราะว่า ยี่สามสิบล้านไม่อยู่
พูดเป็นเล่นนะ
จริงๆเที่ยวเราเป็นล้านนะ
แล้วอยู่กับม้ามานานขนาดไหน
สมัยก่อนม้าเนี่ยมีทุกวันเสาร์อาทิตย์สนามไทยสนามหรั่ง
อ่า
แล้ววันหยุดราชการนักขัตฤกษ์
อืมนัดพิเศษเนี่ยเหรอ
นัดพิเศษบางทีมีม้าสี่วันติดเลยนะสมัยก่อนไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้ อาทิตย์ละ อาทิตย์ละวันเอง
อืม
นะ
ม้านี่ถูกกฎหมายเหมือนมวยไหมคะ
ถูกกฎหมายถูกกฎหมาย
ถูกกฎหมายแต่รับแต่ถ้าไปแทงที่สนามถูกกฎหมายแต่ถ้ามาแอบแทงเนี่ยผิดกฎหมายเขาเรียกโต๊ะเถื่อน
คือต้องแทงกับสนามเท่านั้น
ใช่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 
แต่แทงกับสนามราคามันก็จะไม่ดีเป็นโต๊ะเถื่อน
ใช่เพราะมันมีเพิ่มสิบเปอร์เซ็นต์ไง
อ่าอ่า
มีเพิ่มสิบเปอร์เซ็นต์ไง
ครับแล้วอยู่กับม้าเนี่ยระยะเวลาที่อยู่กับม้าตอนนั้นนานขนาดไหน
เยอะ หลายปีหลายปีที่อยู่สนามม้านะห้าปี
แล้วตัดสินใจยังไงถึงได้
สุดท้ายเรามองมองดูแล้วพ่อดูแล้วรู้สึกว่า เราเล่นเนี่ยหนึ่งก็ไม่มีความสุขก็ต้องคอยแอบตำรวจ
อืม อืมอืม
สองของที่เขามาแทงกับเราเนี่ย
อืม
เราไม่สามารถที่จะเลือกได้
เพราะเราเป็นคนรับ
เราเป็นคนรับ
อืม
แล้ว
ถ้าไม่รับก็ถือว่า <laughs> แม่งเจ้าแม่งอะไรวะ
เขา เขาก็ด่าเรา
เออเขาก็ด่าเราอ่า
ใช่ไหม เพราะเราเราไปบอกแล้วว่าเราเราเป็น เราเป็นโต๊ดเจ้ามือเขาเรียกว่าโต๊ด
อืม
สุดท้ายมาคิดดูว่าอย่าดีกว่า
อืม
เลิก
อืม
ก็เลิก
วันนี้ตัดสินใจว่าหลังจากนี้กูจะไม่เข้ามาสนามม้าอีกแล้วมันต้องมีเหตุการณ์ดิว่าวันนั้นตัดสินใจยังไงถึงไม่เข้ามาอีกแล้ว
ช่วงนั้นเนี่ยเล่นสี่วันเลยเสียเป็นเงินเยอะพอสมควร
อืม
ก็ต้องไปไปกู้เขาอะแล้วก็เลยตัดสินใจว่าไม่เอาดีกว่า
อืม
เราเล่นมาเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้หรอก
อืม
เราก็เลิกมันไม่เหมือนมวย
อืม
มวยเราตัดสินใจเองได้อะไรเองได้เพราะชอบเราก็เล่นไม่ชอบเราก็ไม่เล่น
ครับ อืม อืม
แต่ม้าเนี่ยไม่ชอบต้องเล่นชอบไม่ได้เล่นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราชอบแล้วไม่ได้เล่นกับไม่ชอบต้องเล่นเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นดูแล้วเราเสียเปรียบ
อืม
ก็เลยตัดสินใจเลิก
กี่ปีแล้วพ่อจากวันนั้นมาถึงวันนี้
โอ้ยก็มียี่สิบยี่สิบกว่าปีสามสิบปีอย่างต่ำ
เหรอที่ไม่เข้าไปอีกเลยไม่ดูเลยไม่สนใจเลย
ไม่เข้าไปอีกเลยไม่ดูเลยไม่เข้าเลย
อืม
นะ
นะครับ
นะ
พอจากเรื่องม้าจบไปคิดว่าเล่นแล้วสู้เขาไม่ได้แล้ว
อ่าสู้ไม่ได้
สู้เขาไม่ได้แล้ว
อืม
วิวัฒนาการพ่อมันก็ต้องมีอย่างอื่นอีกดินอกจากมวย
อืม อ่ะก็
มีอะไรมาอีกพ่อ
ก็บาคาร่า
บาคาร่านี
บาคาร่ากำลังฮิตเลยตอนนั้น
่ เป็นไงบ้างครับกับ อี พี นี้กำลังสนุกตื่นเต้นเลยใช่ไหมครับ คลิปนี้ว่าเด็ดแล้วครับ แต่คลิปต่อไปครับเด็ดกว่านี้อีกสิบเท่าครับจะมีใครรู้ครับว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเสี่ยเน้าเคยเกือบต้องสิ้นเนื้อประดาตัว จะมีใครรู้ครับว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเสี่ยเน้าเคยเกือบต้องไปเช่าบ้านเขาอยู่เพราะอะไร ติดตามชมกันได้ใน อี พี ต่อไป วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ